สวัสดีครับ วันนี้โปรแกรมขายหน้าร้าน อดิศรดอทคอม จะมาสาธิตการใช้งานฟังก์ชันที่ใช้กับร้านขายของสดหรือร้านผักผลไม้นะครับ ร้านขายของสดหรือร้านผักผลไม้จะใช้บาร์โค้ดแบบฝังราคานะครับ ที่ในตัวบาร์โค้ดนะครับ ตัวบาร์โค้ดแบบฝังราคาเป็นยังไง ก็นี่นะครับ คลิกมาที่จัดการร้าน แล้วก็คลิกมาที่ Admin Console นะครับ อันนี้คือตัวอย่างบาร์โค้ดที่ฝังราคามานะครับ โปรแกรมของเรานะครับจะใช้รหัสสินค้า สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับ ขึ้นต้นด้วย สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง แล้วก็รหัสสินค้านะครับ สี่หลักนะครับ แล้วก็รหัสราคาแบบฝังนะครับ จะใช้ได้หกหลักนะครับ ตรงนี้นะครับรองรับราคาสูงสุดคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจุดเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับ ท่านที่ซื้อเครื่องชั่งที่พิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ซื้อเครื่องชั่งพิมพ์บาร์โค้ดมาท่านต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ เปิดใช้งานโค้ด อี เอ็น สิบสาม แบบฝังราคานะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นท่านก็สามารถพิมพ์บาร์โค้ดจากเครื่องชั่งดิจิตอล เครื่องชั่งพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ออกมาแล้วก็สามารถสแกนได้เลยนะครับ แต่ท่านถ้าร้านไหนไม่มีนะครับ ก็สามารถเพิ่มรหัสสินค้านะครับ อันนี้ผมจะไปที่คลังสินค้า ผมจะเพิ่มอันนี้ผมเพิ่มรหัสสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ เป็น สามสามศูนย์เก้า ใช้รหัสสินค้า สี่หลักนะครับ แล้วก็ถ้าท่านต้องการพิมพ์บาร์โค้ดจากตัวโปรแกรมของเรานะครับ สำหรับร้านค้าที่ไม่มีเครื่องชั่งพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ท่านท่านสามารถคลิกตรงนี้นะครับ ให้เป็นตาชั่งที่ให้เป็นรูปสีน้ำเงินนะครับ แล้วท่านก็มาที่จัดการร้านนะครับ เข้ามาที่สินค้าชั่งน้ำหนักนะครับผมจะพิมพ์บาร์โค้ดที่เป็นแตงโมนะครับ ผมราคาจำนวนนะครับ คือน้ำหนักผมสมมติว่าผมน้ำหนักแตงโมคือ สองจุดห้า กิโลนะครับ ผมก็คลิกที่พิมพ์บาร์โค้ดนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องเครื่องพิมพ์ใบเสร็จสลิปธรรมดาในการพิมพ์นะครับ ตัวฉลากสินค้านะครับ แล้วก็บาร์โค้ดก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ท่านที่ใช้กระดาษสติกเกอร์ก็สามารถลอกแปะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองอลองขายนะครับ ด้วยบาร์โค้ด เราสแกนขายนะครับ เราก็จะได้รหัสสินค้า สามสามศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ชื่อสินค้าเป็นแตงโม แล้วก็ จำนวนนะครับ จำนวนก็จะเป็น สองจุดห้า แล้วก็น้ำหนักราคาต่อหน่วย ราคารวมก็จะเป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็รับสินค้า
ขอบคุณค่ะ
เราพิมพ์ไปเสร็จนะครับ ตัวใบเสร็จที่ออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คืออมีรายการ มีจำนวน มีราคาต่อหน่วย แล้วก็ราคารวมนะครับ เราไปดูคลังสินค้านะครับ ตัวคลังสินค้า ก็ระบบก็จะตัดจำนวนไปนะครับ โอเคนะครับ ร้านค้าที่ขาย ของสด หรือผักผลไม้ก็แนะนำ ให้ใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ขอบคุณครับ